สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพายเลิศลักษณ์นะคะ
ครับ
วันนี้เราจะมา
มามากินหญ้าครับ กินหญ้าแบบธรรมชาติธรรมชาติมาดูวิธีการกินแบบใหม่ๆช้างครับ
เอออยาก
ถอนกินกระดินเลยวันนี้ไม่ต้องตัดให้กินครับถอนกินเองครับ
ไปแล้วไปทำอะไรสัมผัสอะไรเขาอีก หืม ไปสัมผัสอะไรเขาอีก
เลิศลักษณ์จะเป็นสายเหลืองเหมือนพ่อหรือเปล่า
<laughs> สายเหลือง
เข้าแบบนี้ครับ กินดีมากครับนี่ถอนกินเต็มปากเต็มคำเหน็บไว้ก็มีครับพ่อเหน็บไว้กับงาเลย
กลัวลูกกินหมดค่ะ
เดี๋ยวสักประเดี๋ยวคุณลูกจะไปไปขโมยกินงาครับ
เดี๋ยวหนูเหน็บบ้าง ขโมยแล้ว
ยังไงครับเจริญรักจะขโมยแล้วครับ
อ้าวว่าทัน
พ่อไม่ให้ขโมยครับ
นั่นเลย
ว่าเหลือ
เจริญรักขี้เกียจถอนครับเลยจะขโมยที่พ่อถอนไว้ครับ
เหลือเก็บเลยนั่น
โอ้โห
อย่างพี่บุญคอง
ใจเย็นๆครับคุณ
เสียงพี่บุญคองนะคะ
คุณตองครับ ไม่มีอะไรครับ กินหญ้าเขา
เออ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 
เอา
โอ้
เป็นกอง
ใจเย็นใจเย็นพี่บุญคองใจเย็น
เป็นกองเป็นบ้าแล้วครับเล่นกลตะเลิดตะลือแล้วไปทั่วแล้วครับ
ดูสาวอุ้มบุญหน่อย ไปไหนนั่น
เอ๊ะแมว
เราไปดูสาวอุ้มบุญนะคะ สาวอุ้มบุญของเรา กินน้ำแล้วค่ะ กินน้ำแล้วค่ะดูค่ะ สาวอุ้มบุญก็กินน้ำนะคะ
ไม่เชื่อง่ายครับของนี่ โอ้เสียไว้
กินดีมากเลยค่ะ
ไอ้ครับพ่อ
ได้ไหมได้ไหน
ไปแล้วไปแล้วอุ้มบุญจังหวะนี้ว่าไง อุ้มบุญ เรามาดูเจ้าเลิศลักษณ์ค่ะ
นี่เรามาดูช้างกินหญ้าแบบ ถอนกินเองครับ เราไม่ต้อง จะไปขโมยแต่หญ้าเขากินอยู่เรื่อยเลย ดูเลือดรักดูลูกเขาเป็นตัวอย่างเลยนี่
โอ้ยกินก้าวขึ้นมาอย่าง
กินอยู่ดีๆ
ยาน ยานพ่อ
มาหากินหญ้าครับ ก็มีหญ้ากินก็เลยมาแล้วกินอย่างที่ละ ไปทายทางไหนเนาะ โอ้ มาอีกแล้วครับ น้องปีใหม่ครับกำลังมุ่งหน้ามาครับ อ่าเครือเลิศลักจ้าได้บ่ไหม
มองอุ้มบุญเขาเล่น
มาดูตัวอย่างลูกเลยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกเห็น
เจ้าลงของเราทำไมไปอยู่นู่นแล้วนะ ลงเลย ลง ไม่สนใจเลย
ลงไม่สนใจครับเดินสำรวจหลายรอบแล้ว ไอ้เป็นเขาได้เก่งจริงเขาน่ะ
ดูเลือดรัก เลือดรักอยู่ไหน
เขาบังไว้แล้ว
<laughs>
โอ้อันนี้กินยาเลือกว่าเลิศรักอีกคน เลิศรักมันช้อนกินเรากินเราเลย
มาลักกินหญ้าเขาอีก ดูอุ้มบุญค่ะ เราจะไปดูอุ้มบุญนะคะ ดูค่ะ เล่นแล้ว เล่นสนุกใหญ่เลยค่ะ เล่นสนุกใหญ่แล้วค่ะ แล้ว มาแล้ว มาแล้ว อืม เตะนั่นเตะนี่ เออ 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 ไอ เออ ไอ ดูค่ะ
เขาเขามีซุปตาอยู่ นี่เด้เนาะ
ดูค่ะ
โอ้มันเขาเด็กแจ้งเขามีซุปตาหน่อยเขาไปมันได้กับขี้หรอก
ปีใหม่ ปีใหม่มาแล้วค่ะ ปีใหม่
หาหมองไทยก็บ่มีดอกทุกมือ
ปีใหม่ของเรา
ตาบ่อยู่แล้วก็บ่มีไผเบิ่งดอก
อะไร
ดูเจ้าเลิศรักค่ะ
โอ้
เออเลิศรัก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  แอะ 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 <laughs> รักอีกแล้ว
เอา
รักอีกแล้ว เลิศรักนี่
รักเขียนชื่อ
<laughs>
อ้าว
เต็ม เอาคนลง ได้ยินบ่เบา
เด้อค่ะ
จังสันละย่านจังสัน
เด้อค่ะ
โอ้ย
ละ
สากนอสิ
ว่าน่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องฟังปีใหม่นะคะ
เออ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 เฮ็ดหนาคือเด้อสวัสดีคร
หนาพี่เป้วะ
ับ
ไป
อยู่กับ
ครับกี่รอบแล้วครับวันนี้
ทำด้วยค่ะ
วันนี้ครับทองคำโดนรุมแล้วครับ โดนรุมด้วยลูกๆครับ
ทองคำสายเขียวหรือสายเหลืองนี่
อันแต่ตูดใส่พี่ทองคำเลย
เอาเลิศรักก็รู้จักกับเขาด้วย โอ้ยทำไม รู้จักแต่น้อยแท้ลูกแหมชมหน่อยไม่ได้ไปขโมยหญ้ามากิน เอาเฮ้ย
มือมือเศร้าแต่อันเศร้าแต่หลังอันปีใหม่เด้ออย่าเศร้าอย่าเศร้าคนตั้งคอเด้อ
ข้างที่ ข่มขืนคนละเด้อเอาเอา ข่มขืนเด้อข่มขืนเด้อข่มขืนละเด้อ
ไอ้ไอ้ เออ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 เห็นเอามือปะใหญ่ตั้งกำเศร้าแล้วนั่น
เออ เออ
น้ำลายไหลแล้วนั่น
เดี๋ยวจบประท่าน เอา
โอ้หางงามเถอะวะ
หางาม
หางสวยค่ะหางเหมือนแม่ต่ายเลย
หางสวยครับน้องปีใหม่นี่หางอย่างสวยเลยครับนี่ โอ้โห
ปีใหม่
เรือรักอยู่ไหนเนาะ
ก็งามช้างก็สวยคนขี่ก็สวยอีกครับนี่
เรือรักอยู่ไหนของเรา
ใช่ไหมครับ
เรือรักของเราอยู่นี่เหรอคะ โอ้คนอ้นทำไมได้
ไม่ใช่
มาหลกเองคะนี่
ใช่ไม่ใช่
สวยหรือหล่อครับ
เรารักเหนื่อย สวยหรือหล่อลุงถาม
เอาพูดถ้าพูดไม่ ถ้าพูดไม่ไม่ตรงนี่ทองคำจะดึงขาลงเลยเด้นี่เอาเอา
สวยหรือหล่อ
เอาสวยหรือหล่อทองคำจะดึงขาลงเลยเด้นี่ดูทำหน้าครับดู เฮ้ย
เรือรักของเรา
เคยเคยขี่แต่ช้างตัวเมียด
เป็นิตาอยากหัวลูกไส้ลาพญาเสนครับ หนาคือเอาไว้ตัวน้อยกินไป
ใต้หนาสองจิ้มครับ
อุ้มบุญของเราไม่มีเพื่อนเล่นนะคะดูค่ะ
บุญไม่เคยเห็นคนกินไฟครับ
อุ้มบุญของเรา อุ้มบุญของเราไม่มีเพื่อนเล่นนะคะ
บุญไม่เคยเห็นคนกินไฟเห็นคนออกปากเลยตกใจห้องยันไม่เลย
เออ ไปแล้วค่ะวิ่งอ้อม วิ่งวิ่งอ้อมแล้วค่ะ ดูค่ะ
เห็นพ่อกินไฟเลยตกใจครับอุ้มบุญครับ
ดูค่ะดูค่ะไปละ
เห็นควันออกจากปากพ่อแล้วตกใจเลยวิ่งเลย
ช้างหรือหมูครับเสียงร้องเหมือนหมูเลย
อ้วนดีเลียวเนาะ
ปวด บุญ
ว่ามีแม่เหมือนคนอันเขาอันสืบสร้างกับบังว่ามีงาใหม่หักมีชื่อหักว่าตกใจเลย
พอจะลมพัด
เอ๊ะ
ดูเรือรัก
กินยากินยาเนี่ยกินยาให้เขา
ทองคำทำไมไม่กินหญ้าแล้วนั่น
กิน ยา
อืม สงสัยน้องปีใหม่อยากได้อยากได้น้องหรือว่าดิ ที่อยากได้น้องแต่หน่อยแท้
โอ้ <laughs> กวนสั่งเข้ากับสิโต๊ะกว่านี้
มามา
ตลกแต่คนสร้างเขาเลยครับดูเอา
ดูครับจับสองมือนะครับ
โอ้มือแรกที่นอนตื่นลุกใจเนาะมือเสานี่เนาะมันเจ็บเบิดเหนือมันโตจริงๆครับ
เวลาตื่นครับตื่นเช้าครับสามโมงเช้าตื่นเช้า
โอ้โอ้กลางสิกอดแล้วโอ้โอ้กลางสิกอดแล้วโอ้โอ้ กลางสิกอดแล้วโอ้กลางสิกอดแล้วโอ้โอ้จุ๊บ จุ๊บแล้วจุ๊บแล้วจุ๊บ
เออจุ๊บดัก
จุ๊บแล้วจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ
เราทำไงลูก หยอกเล็กหน่อย
เอาเรือรักมาทำอะไรเอา
หยอกเล็กหน่อยครับหยอกเล็กหน่อยเป็นไงทองคำเมาเห็นเล็กหน่อยก็ได้มักหยอก
เอา เอาเรือรักมาทำอะไร มาทำอะไร
ชอบครับ
กินยานั่นนมเลยนะกินยากลางข้างงาม
มากินนั้นมีแต่ขี้ โอ้กอดไว้เลยสิ นะบ่ายเขาไปเลยยันเขาไปยันไม่ได้กินกล้วยน้ำเขาครับ ตลาดครับ
โจกอย่างเดียวโจกกับพระท่านละปีใหม่
เออไปหากิน กินกล้วยลูกเบิดแล้วลูกเอ้ยไปลูกกินไป ไปแล้วอดเอา
แม่ส่งมาให้ครับ
ไปแน่แต่ผู้บนมีแม่ส่งให้เนาะ เฮาที่หาหอดยาตรวจกับที่ส่งกับบ่มีวะ หายาทวดที่ส่งให้ก็บ่มี เออทองคำใหม่ไปเลยปีใหม่เอ้ยทองคำกอดไปแล้ว
เอาผู้ชายลุมแล้วปีใหม่เอ้ย
ไปทางเลยครับดูว่าเบิ่งว่าเบิ่งว่าทองคำกอด
ทางนี้ก็เจอเลิศลักษณ์ทางนู้นก็เจอทองคำ
ทางเลยครับ เออเออเบิ่งคนขี่ครับเบิ่งคนขี่เฮ็ดหนาครับเบิ่ง
ย่านย่าน
เออ
เลิศลักษณ์เขา เขากัดปากด้วยนะเลิศลักษณ์
เด็กเด็กลูกย่านเฮ็ดหยังนี่
อยาก อยากหัวคนขี่สร้างเนี่ยเดี๋ยวนี้ดิ
ผมดีพวก
เออ รักหมดเลยทองคำ
เดี๋ยวค่ะ
รักเด็กบนคอไหมครับทองคำครับ
ครับจุ๊บหน่อยจุ๊บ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 ทำไมสูงคน
นาไหม
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไปจุ๊บ
เกินอุ้ย
นานๆได้มาเจอพ่อใหญ่ทองคำนะคะ
ช่วยเขา อ๋อ
ก็รักเด็กมากค่ะ
โอ้ทางไหนนี่
โอ้ยเลิศลัก
เอายามาส่งเขาสิ
<laughs> เพิ่งเห็นเลิศลัก
เอาหยามาชงอะไรเอาไม่พูด
โอ้
เลิศลักษณ์ไปจกอะไรเขาอีกนั่น เลิศลักษณ์ไปจกอะไรเขาอีกนั่น
หมดแล้วครับ
เออเขากัดปากเด้อนั่นเขากัดปากเด้อเลิศลักษณ์เอ้ย
โอ้กอดไปเลยแหม่พ่อใหญ่แหม่มาเอง
ไปเลยแม่นบ่
สงสัยจะชอบหุ่นแบบนี้ค่ะ
บังไม่เห็นเลือดลักเลยผุดกำลังเห็น
บ่ให้ไปเลยครับกอดไว้
เลิศลักษณ์เขากัด
สงสัยมาคนทั้งคอสั่งมาหลายตัว
เลิศลักษณ์หลอดมาเลย
บ่เว้าบ่จาเลยเฮ้ย
เลิศลักษณ์หลอดมา
หมดแล้วครับ
เลิศลักษณ์หลอกมา
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้น
เลิศลักษณ์เลิศลักษณ์หลอกมา
เลยลักโลดไปแล้วหุ่นหุ่นเอา
เลิศลักษณ์หลอดมา
พี่เปียวสิไปไกลแต่
สยานแล้ว
ห่วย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 
ไปแล้วครับ
สยานแล้วมันเลิศลักษณ์เอ้ย
เบิ่งเอาเขาหลอดไปเลยไปจกดากเขาอีกโอ้ย
ทั้งสี่จบรถลักตั้งคุณร้อยพญายต้องค้ำแล้วคุณ
เอา ต้องอีกเอา
ไปเลยไป
ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
เก่าเลยลูก
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง
ปล่อยให้เขาไงทำโตก่อน
กดติดตามช่องพายเลิศลักษณ์ด้วยนะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจของครอบครัวพายเลิศลักษณ์นะคะ
ที่สร้างเลยครับ
ขอบคุณค่ะ